ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนา ของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สองศูนย์สี่ ศูนย์แปดแปด ครับเลขล่างก็ออกสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เป่าจนได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เสียดายเนาะเซียนหนองคายพี่น้องงวดที่ผ่านมาเข้าถูกกลับนะครับ นี่นะครับ วันจันทร์ที่หนึ่ง กันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์กับมาศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าแปดเก้าศูนย์ชุดวินเพิ่นพี่น้อง สี่ห้าหก ครับเพิ่นเน้นให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเก้าสี่เก้าห้า ครับออกสี่ศูนย์ล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับเข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้อของเซียนหนองคาย อ่ะมื้อนี้มาแล้วพี่น้อง ครับก็เตรียมพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับสองกับสามพี่น้อง สองสามสี่ เจ็ดแปดเก้านะครับ จับคู่ได้พี่น้องเด้อ สอง สองเจ็ด สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ ครับ ครับหลักสี่ได้อพี่น้องเพิ่นบอกมากระจับเอาได้อหลักสี่งวดเพิ่นบ่ได้จับให้ ครับเพิ่นสิให้กันเบิ้นไว้พี่น้อง ครับกันเบิ้ลสองสองสามสามนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาคอยเขาจะลืมได้อพี่น้องเด้อจะลืมกลับตัวไว้นำมักตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่สามกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดสองกับสาม ครับชุดเต็มมันก็สองสามสี่เจ็ดแปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้า เน้นสองแปดสองเก้า สามแปดสามเก้าพี่น้องกันเบิ้ลสองสองสามสาม นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังอีก พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม